อ๋อเพราะว่าอีกเจ้าหนึ่งที่บอกจะเข้ามาดูเมื่อวานก็
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะพามาชมที่ดินนะคะพร้อมบ้านนะคะจะมีบ้านหลังใหญ่กับบ้านลำลองนะคะหนึ่งหลังนะคะ ตรงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ อำเภอประจันตคามตำบลตามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะตรงนี้นะคะเนื้อที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบหกตารางวานะคะตอนนี้นะคะเราพามาพบกับ ภายในบ้านของหลังใหญ่นะคะตรงนี้อยู่เนื้อที่ของตัวบ้านนะคะหกสิบสามตารางวา นะคะตรงนี้ นี่ค่ะ ข้างหน้าตรงนี้นะคะที่เป็นห้องคิตตี้ตรงนี้นะก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะคะ หน้าห้องนอนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะแล้วก็เป็นมุ้งลวดเหล็กดัดเรียบร้อยหมดเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะที่ทะลุไปข้างหลังบ้านได้แล้วก็มีพื้นที่ว่างนะคะ นี่เลย แล้วก็หน้าห้องนอนหน้าห้องนอนนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนี่ค่ะ หน้าห้องนอนจะเป็นห้องน้ำแบบนี้เลยเป็นชักโครกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถหนึ่งห้องครัวนะคะ
เขาก็อยากไปเฉยๆเนี่ยแต่ตอนนั้นงวดรถหมดพอดีก็เลยข้าว
นี่
ซื้อบ้าน
นี่นะคะ
พอซื้อมาเศรษฐกิจพอโควิดมาผมเรียบร้อย
อันนี้คือห้องนอนเล็กนะคะห้องนอนเล็กแล้วก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว
แต่ก่อนผมตรงนั้นผมทำเป็นห้องห้องคอนเบเกอรี่
ห้องน้ำหลังบ้านนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่
คอนโดมิเนียมแฟนเซเว่น
นี่ค่ะ
ทีนี้พอโควิดมา
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่
ต้นทุนมันรับไม่ไหวก็เลย
แบบนี้เลย มุ้งลวดเหล็กดัดเรียบร้อยหมดเลยแล้วก็ประตูก็จะเป็นประตูแบบนี้เลยเป็นเหล็กดัดเป็นมุ้งลวดแล้วก็เป็นจกปิด นี่นะคะ แล้วก็ห้องโถงของเรานะคะเราแถมชุดเฟอร์ ติดผนังแบบนี้เลยเราจะไม่ถอดออกนะคะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าบ้านกันค่ะ
ไม่เคยรู้ว่าในนี้มีบ้านเยอะขนาดนี้ ไม่เคยรู้เลย
แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะที่ต้องการขายนะคะตอนนี้ ทางทีมงานนะคะก็กำลังคุยกับทางเจ้าของบ้านอยู่อันนี้ก็จะเป็นรั้วรอบขอบชิดแบบนี้เลย
แต่เขาก็ตั้งใจว่าจะทำตรงนี้
หน้ากว้างประมาณ
จะมีอีกทรงหนึ่งที่ถูกกว่านี้
สี่สิบกว่าเมตรเลยค่ะ
แต่ทีเนี้ย
อันนี้คือหน้าบ้านนะคะลานกว้างมากๆพื้นที่เหลือมากๆเลยค่ะ
ร้านเขาก็อยากขายของ
นี่นะคะ
หลังแรกรอบแรกก็ล้านสอง ซื้อบ้านเก้าแสน
นี่นะคะ
ที่แสนสามแสนนี่ก็เลยมาล้าน
ตรงนี้ก็จะมีศาลพระภูมิพื้นที่ว่างนะคะแล้วก็จะเป็นอ่า คอนกรีตยาวมาถึงอ่าโรงรถเลย นะตรงที่พลอยยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงรถค่ะ โรงรถเราติดไฟทำ เรียบร้อยแบบนี้เลย เดินสายไฟเรียบร้อยอย่างนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโรงรถกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นครัวนะคะ ไว้ปาร์ตี้ไว้เอาไว้นั่งเล่นได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องเล็กที่บอกเป็นห้องนะคะ ตรงนี้สามารถนั่งปาร์ตี้สนุกสนุกได้เลยนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเล่น นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นข้างนอกเป็นห้องลำลองนะคะ มีแอร์ให้ด้วยนี่ค่ะ ติดกระจกเรียบร้อยตีฝ้าทำเรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้พื้นที่กว้างมากๆ แล้วก็เป็นแหล่งชุมชน ห่างจากโรงพักประจันตคามนะคะ เพียงหนึ่งกิโลเท่านั้นค่ะ ห่างจากตลาดสดประจันตคาม ห่างจากรถถนนรถไฟสถานีรถไฟประจันตคามนะคะ เพียงหนึ่งกิโลเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็บริเวณที่เหลือนะคะของบ้านหลังนี้นะคะ กว้างมากๆ แล้วรอบขอบชิดแน่นหนา นี่นะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินได้เลย พร้อมบ้านสวยบ้านใหม่ๆเอี่ยมเลยค่ะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยศาลพระภูมิปู่ย่าตายายศาลพระภูมินะคะ ครบวงจรทุกอย่างพื้นที่เหลือ แล้วก็จะมีต้นน้อยนา ต้นอ่าชมพู่ ต้นไม้ยม ต้นมะม่วงนี่นะคะ ต้นหูกระจง สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ท่านใดเข้ามาชมที่ดินก็ติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 สอง เจ็ด ศูนย์ หก เก้า หรือทักแชทเฟซบุ๊กแพรวาในหน้าสังหาปราจีนบุรีได้เลยนะคะ เราจะพาชมที่ดินพร้อมบ้านนะคะ นี่รูปทรงบ้านก็เป็นแบบนี้ เนื้อที่รวมทั้งหมด รวมบ้านด้วยรวมที่ดินด้วยก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกตารางวาค่ะ ขายอยู่ที่ สองล้านสองแสนบาทนะคะ เข้ามาชมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ เจ้าของที่นะคะ ต้องการใช้เงินด่วนนะคะ ก็เข้ามาชมกันวิวข้างหน้านะคะ ก็สวยแบบนี้เลย มีบ่อน้ำที่อยู่ตรงทางเข้าด้วยหน้าถนนที่ดินหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นกว้างแปดเมตรแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ